ลิ้นติดโปรแฟร์
แฟนๆค่ะเมษายนนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ลิ้นติดโปรแฟร์นะคะขนความอร่อยจากร้านเด็ดร้านดังไปเสิร์ฟชาวจันทบุรี
พร้อมสาดความฟินความอร่อยให้อิ่มหนำสำราญกว่า เจ็ดสิบ ร้านค้าค่ะ
พบกันนะคะ ชั้น G เซ็นทรัลจันทบุรีนะคะ สามถึงเก้า เมษายนนี้ค่ะ
อุ้ยว้าวกับทุกโปรรอทุกทุกคนอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นต้องโกไปกับลิ้นติดโปรแฟร์วู้มาเลยค่ะ
ลิ้นติดโปรแฟร์
โดดหรือไม่โดด
โอ้โห โดด
โดดลงไปในกระมังเลยคุณก้อง
อาโห ขาหมูนครปฐมนะคะ อันนี้เป็นสูตรที่เรียกว่ามาจากของอากงอาม่าที่มาจากเมืองจีนเลยอร่อยยังไงเล่าสิ
นะคะ น้ำพะโล้เขา
แปดชั่วโมง
แปดชั่วโมง
ที่เด็ดสุดคืออะไรคากิ นะตักให้ตักให้ดูตักมาสิตักคากิมาโอ้ยตายแล้วเห็นแล้วคิดถึง
โอ้ยเห็นแล้วก็น่ากินน่ะ
โอ้เห็นแล้วอยากกินมาก
ค่ากี่ขาละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทไส้ขีดละเก้าสิบบาทค่ะ
โอ้โห มาได้เลยค่ะ บอกก่อนนะขายทุกวันเลยที่ร้านลิ้นติดโปรแฟร์นะคะ อุ้ยท็อปที่เรานี่กาแฟอัลมอนด์เนยสดไส้กรอกเยอรมันลูกเกดหมูยอน้ำพริกเผาปูอัดน้ำสลัดแฮมชีสหมูโอ้ยเอาหมดเลยค่ะ
ต้องไปบอกเจ๊แม็กไว้เฮ้ย
เธอ
ร้านเขาขนมปังอร่อยสุดๆ แล้วไม่รู้ว่าไม่ให้เลือกกี่หน้าเนี่ยคุณก้อง
ทั้งหมดมี สี่สิบแปด ไส้ชิ้นละยี่สิบห้า
โอ้โห
บาททุกไส้ ขอบอกก่อนนะคะ ไส้แนะนำใหม่คือไส้พิซซ่าทะเลอยู่ไหนคะ ใหญ่อย่างนี้เท่าอุ้งมือ นี่ค่ะ ยี่สิบห้า บาท เจ๊แม็กเว้ยเฮ้ย จะเป็นหนึ่งในร้านค้าที่ไปกับเราที่งานลิ้นติดโปรแฟร์ที่จันทบุรีค่ะ
นี่คุณก้องแกะมายี่สิบห้าบาทดูลูกเกดดิ
โอ้ ยตายแล้ว
ลูกเกดฟูมป้องอ่ะ
อย่าลืมแวะไปนะคะ ร้านเจ๊แม็กเว้ยเฮ้ยค่ะ
อร่อยมากอ่ะ
เมษายนนี้ค่ะลิ้นติดโปรแฟร์ขนความอร่อยจากร้านเด็ดร้านดังไปเสิร์ฟชาวจันทบุรีค่ะ พบกันที่ชั้น G เซ็นทรัลจันทบุรี สามถึงเก้า เมษายนนี้
ว้าวกับทุกโปรต้องโกไปกับ
ลิ้นติดโปรแฟร์ที่ไหนนะ ลิ้นติดโปรแฟร์